สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับ ก็เดี๋ยว อยากจะมาคุยหรือว่า เรียกว่าเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับสำหรับ การออกทริปต่างๆ หรือว่าความรู้สึก ในการใช้รถคันนี้นะ ของ Stallion นะครับ เจ้า CT 170i Bobber นะฮะสำหรับ เจ้ารถคันนี้ก็อยู่ด้วยกันมาประมาณ4เดือนกว่า หรือว่าประมาณ5เดือนนะ ก็ใช้ออกทริปประมาณ 2-3 รอบนะครับ ความรู้สึกในการขับขี่ ก็ยังพอได้อยู่นะครับ แต่เรื่องความแรงเรื่องอะไรก็ ยังไม่ ถึงกับว่าแรงแบบ Bigbikes หรือว่าอะไรครับประมาณนั้นนะ แต่ก็คือพอใช้ได้นะครับ สำหรับ อะไร แต่ง หรืออะไรที่เพิ่มเติมเสริมเข้าไปนะ ส่วนหน้ารถนะครับ ก็จะมีแฮนด์ นะครับแฮนด์บาร์ตัวนี้ นะที่ผมเปลี่ยน จากแฮนด์เดิมไปนะครับ แล้วก็กระจกตัวนี้ตัวที่3แล้วนะ ตัวเดิมตัวแรกเป็นกระจกใต้แฮนด์นะครับ ก็มองไม่ค่อยเห็นก็ถอดออกนะครับ ก็มาใส่ตัวเล็ก ที่เป็นกลมๆประมาณตรงนี้นะ ก็อันนั้นก็ไม่ค่อยเห็นอีกเหมือนกัน ก็เปลี่ยนออกนะครับ ก็เลยตัวนี้มาใช้ตัวนี้แล้ว นะกระจกเป็นตัวที่3แล้วครับ ก็รู้สึกดีขึ้นนะ ก็โอเคขึ้นแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือบังโคลนนะครับ ตัว ป้าย หน้าบังโคลนนะผมก็ถอดออก นะครับ ก็ที่เคยใส่มาก่อนหน้านั้นก็พวก เสริมบังโคลนนะครับ กันดีดนะครับ แล้วก็พันท่อ จะเป็นท่อเดิมอยู่นะฮะยังไม่ ได้เปลี่ยนนะ ก็คือมันยังสวยอยู่นะครับ ดูไปก็พอได้อยู่นะครับ นอกนั้นก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ตัวรถตัวถัง ไม่ได้ตัดได้แต่งอะไรนะครับ แล้วก็มีแหลกข้างนะครับแหลกข้างกับแหลกท้าย แหลกท้ายนี่ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ800 กว่าบาทของ SM 150นะ แต่ว่ามันใส่ได้นะครับ ระยะ จากตรงยึด ไฟเลี้ยวตรงนี้กับ หัวโช้คตรงนี้นะ17 เซนติเมตรนะครับ อันนี้ผมก็ DIY เอานะ แหลกข้างนี่ DIY แล้วก็ ใส่ตัวยึดกล่องเก็บของพลาสติกนะครับ ก็สั่งมาจาก Lazada อีกเหมือนเดิมนะผมส่วนใหญ่อะไรพวกนี้ผมจะสั่งจาก Lazada ทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวกล่องเก็บของข้างหลังนี่ก็47 ลิตรนะครับนี่ สั่งจาก Lazada เหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยว ตัวกล่องข้างเนี่ยใส่ยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ตัว DIY ตัวแหลกข้างที่ใส่ยึดเข้าไปนี่ก็เป็นเหล็กรูเหล็กฉากเรานี่แหละนะครับบ้านๆเนี่ย ผมก็ใช้การดัดแปลงเอานะครับตัดต่อ ขันน็อตยึดเอานะครับ ตัวนี้ก็ตัวยึดไฟท้ายผมก็เปลี่ยนออกนะ ใช้เป็นตัวเล็กนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันยาวมันมีหางมาถึงตรงนี้นะ เนี่ยมีหางมาถึงตรงนี้ผมก็เลยไม่ชอบก็เลยเอาออกนะก็เปลี่ยนเป็น ตัวเล็กยึดไปนะ สำหรับ ที่ผ่านมาก็ จากเดิมทีที่ ต้องการจะซื้อมา เจ้ารถคันนี้ต้องการจะซื้อมาขี่เล่นๆเท่ๆนะครับ ไม่ได้ต้องการความแรงอะไรมากมาย ที่รู้สึกได้ถึงความแรงหรือว่า มันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ก็ตอนไปทริปนะครับเขาพญาเดินธงนะทริปลพบุรีนะครับ มันอาจจะหนัก นะเพราะว่าผม พ่วงเจ้าอ้วนไปด้วยนะครับ ลูกสาวนะที่ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็สัมภาระด้วยมันหนัก มันขึ้นเขามันก็จะฝืนๆหน่อยนะ แต่ว่าถ้าวิ่งทางปกติก็โอเคนะครับทางไกลได้ นะทริปลพบุรีก็400กว่าโลนะไปกลับ400กับ500กว่าโลครับ ก็ถือว่าผ่านโอเคไม่มีอาการงอแงนะครับ ส่วนที่ผ่านมาตอนที่ว่ามันโดนน้ำโดนฝนเที่ยวนั้นที่ว่า <coughs> รอบมันตกแล้วมันจะดับนะครับ ก็ไปเป่าที่ให้ช่างที่ร้าน ช่างทั่วไปนะครับเป่าให้นะครับ เป่าแถวปลั๊กไฟแถวคาบูแถวหัวเทียนอะไรพวกเนี้ยนะ <coughs> ใช้ลมเป่านะครับ ก็หายนะไม่ได้ต่อหลังจากนั้นผมก็หลีกพยายามเลี่ยงนะ พยายามเลี่ยงไม่ ให้มันโดนน้ำนะครับตอนล้างตอนอะไรก็พยายามหลีกเลี่ยง แต่มันมีผลแน่นอนถ้ามันโดนน้ำนะครับไอ้ รถคน ที่เขาลุยน้ำลุยอะไรที่ว่า <coughs> มันไม่เป็นไรอ่ะ ก็ อาจจะเป็นโชคดีของเขานะ <laughs> ที่มันไม่เป็น นะแต่ของผมเนี่ยมันเป็นนะ มันโดนแค่หน่อยเดียวเองนะฝนตกวันนั้น นะครับ ก็สำหรับคนที่กำลังดูอยู่หรือกำลังจะตัดสินใจซื้อนะ ก็คิดให้ดีๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์วัสดุที่เขาประกอบมาเนี่ยอย่างตรงเนี้ย เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วนะ มันเป็นตั้งแต่ผมสังเกตเห็นตั้งแต่ เดือนสองเดือนแรกนะมันแตกอย่างนี้นะเนี่ย ที่ ยาง ยึดอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ มันเหมือนของเสื่อมสภาพ นะมันเหมือนมันเก่าเสื่อมสภาพนะครับยางครอบหัวแบตเตอรี่เหมือนกัน ลักษณะเดียวกับตัวนี้เลยนะครับเปื่อยมันเหมือนมันเปื่อยเหมือนมันเอาแบบ ของเสื่อมสภาพเสื่อมอายุการใช้งานมาใส่มาประกอบนะ อันนี้ไม่ได้นั่นนะดีก็ว่าดีอันไหนไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะครับ ส่วนอื่นๆก็โอเคถือว่าใช้ได้อยู่ก็พอรับได้นะ เวลาขี่ไปโน่นนี่นั่นก็ ไม่งอแงอะไรนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้นะเป็น ที่ชาร์จแบตนะครับชาร์จแบตเตอรี่ได้ผมก็มาต่อใส่ มาติดตั้งเองนะครับ ก็สั่งมาจาก Lazada เหมือนกันเหมือนเดิม นะนี่ขายึดกล้อง ยึดโทรศัพท์นะครับ ก็ยัดไปนะชอบอันไหน อันไหนใช้จำเป็นที่ต้องใช้ระหว่าง ในการเดินทางอะไรเงี้ยเราก็ ยัดเข้าไปนะครับ <coughs> ส่วนพวกยางพวกอะไรก็มาตรฐานมาจากร้านนะพวกยาง แต่รับรองว่าเวฟ แซงแน่นอนนะครับขี่ อันนี้ไฟหน้าก็ยังเดิมไฟเลี้ยวหน้าเดิมนะ ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนแต่ไฟเลี้ยวด้านหลัง ไฟเลี้ยวท้ายนะครับ ให้มันเป็นทรงตะแกรงเหมือนกับ ไฟท้ายนะ ก็ตามอย่างที่บอกเมื่อตอน ผมรีวิวตอนแกะกล่องนะครับธรรมดาตัวเนี้ยผมสั่งไปนะมันจะเป็นตัวแต่งตัว custom นะ มันจะได้แฮนด์แต่งไฟหน้าแต่งอะไรพวกเนี้ยนะแต่เนี่ยเซลล์เขา สื่อสารกันกับผมยังไงไม่รู้พอไปมาบอกไฟแนนซ์จัดไม่เต็ม จริงๆเขาจัดได้เต็มนะครับ ผมก็เลย ได้เป็นตัวกึ่ง custom มานะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ดีแล้วอย่างนี้ก็โอเคนะครับ มันก็จะได้มีอะไรให้ทำเยอะอยู่นะ ส่วนเรื่องพวกเกียร์ เข้ายากคลัตช์แข็งอะไรพวกนี้ก็เป็นธรรมดานะ เป็นธรรมชาติของ Stallion นะครับ ถ้ารับได้ก็ถือว่าโอเคนะครับมันก็ เท่ไปอีกแบบนะครับ แต่วัสดุที่เขาใช้เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยตัว สปริงตรงนี้เนี่ยหลุดไปแล้วนะ เพราะว่ามันอ้านะครับ มันง้างเนี่ยมันไม่แข็งแรงนะ เนี่ย มันง้างเนี่ย นะครับสปริงที่ ทำให้มันค้างมันยึดได้นะครับ หลุดไปแล้ว ก็สรุปนะครับสำหรับ เจ้า Stallion CT 170นะครับตัวนี้ ก็ถือว่า พอใช้ได้นะไม่ถึงกับว่าดีนะครับ บางคนก็บอกว่ารถไทยประกอบนะครับบางคนก็บอกรถจีนนะ ก็อยู่ที่ คนชอบนะครับถ้าชอบก็จัดเลยนะครับ แต่ว่าก็คิดดีๆนะครับ ถ้าชอบแรงก็ไปรุ่นใหญ่ไปเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าชอบแบบขี่เรื่อยๆเอื่อยๆทรงเท่ๆอะไรเงี้ยก็ได้นะ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เท่าไหร่แต่ว่าก็ ยังไม่ถึงกับว่าดีนะครับ ก็สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ Subscribe ให้กับช่องเลาะอำลำของผมด้วยนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็คอยติดตามทริปต่อไปนะครับว่าต่อไปจะไปที่ไหนนะ ก็สำหรับทริปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ